สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วครับของช่วงแรงศรัทธาของทางช่องแสง channel มื้อนี้ก็มีวัตถุมงคลของทางนครปฐมหลวงปู่แผ้ว ปวโรวัดล่างมันครับ อันนี้สร้างวัดกำแพงแสน เดี๋ยวนี้เพิ่นอยู่วัดล่างมัน อันนี้ช่วงที่เพิ่นอยู่วัดกำแพงแสนครับ ถือว่าหลวงปู่เพิ่นได้สร้างวัตถุมงคลหลากหลายหลายวัด ซึ่งเป็นเหรียญขวัญถุง หลวงปู่แผ้ว ปวโร แปดสิบห้า ด้านหลังก็สิเขียนว่าเจริญเงินทองมั่นคง ลาภทวีพูน เจริญรุ่งเรืองมั่งมีสีสุข อันนี้ก็ที่เป็นยันที่สวยงามนะครับ แต่ผมบ่ฮู้นะว่าว่ายันหยัง แต่ว่าข้างหลังก็สวยงามมาก เหรียญใหญ่ผมก็มีโอกาสได้เลี่ยมกรอบกันน้ำไว้บ่ให้สึกล่ะครับ ได้มาก็เลี่ยมกรอบ ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่ มันก็ได้ใส่ห้อยคอ เวลาไปใส่ไปใส่ก็นึกถึง ถือว่ารูปนั่งเต็มองค์ดีครับ มื้อนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้แหละครับ ก็ขอฝากติดตามไปเรื่อยๆว่าผมสิมีหยังมาให้เบิ่งมานำเสนออีก อี พี ต่อไป ก็ขอขอบคุณที่คนเข้ามาติดตามช่องผมเรื่อยๆ ผมก็สิเฮ็ดต่อไปเรื่อยๆแหล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ